เห็นกำแพงร้าวอยู่นิดนึง เป็นข้อคิดนิดหน่อยแล้วกัน ฝนตกวันนี้ ในเห็นกำแพงร้าวเนี่ยโยมก็ทำให้นึกถึงว่า รอยร้าวของกำแพงเนี่ยระหว่างบ้านนี้กับบ้านโน้นมันอาจจะเกิดมาจากบ้านที่สามก็ได้ อาจจะเกิดมาอีกบ้านหนึ่งก็ได้ที่ทำให้กำแพงบ้านเนี้ยร้าว คนอีกคนอาจจะทำให้คนสองคนเกิดรอยร้าวซึ่งกันและกันก็ได้หรือมันอาจจะเกิดจากบ้านโน้นก็ได้เกิดจากบ้านนี้ก็ได้ ไม่ทราบว่าต้นเหตุของกำแพงร้าวเนี่ยเกิดจากบ้านหลังไหนกันแน่ แต่ที่แน่นอนคือการที่มานั่งไตร่ตรองพิจารณาว่า ถ้ามันร้าวแล้ว เราเริ่มแก้ปัญหาก่อน แก้ปัญหาที่ ปลายเหตุสักสักนิดหนึ่งก่อนแล้วก็ไปดูที่ต้นเหตุว่าทำยังไงมันถึงจะไม่ร้าวต่อไป พระพุทธเจ้าตรัสสอนถึงเรื่องของการพิจารณาเสียก่อนแล้วจึงทำ พิจารณาไตร่ตรองเสียก่อนว่า เหตุนี้เกิดจากอะไรแต่แน่นอนเกิดจากสาเหตุที่มันเกิดจากใครสักคนหนึ่งก็ได้ก็จึงได้ข้อคิดนิดหนึ่งว่า กำแพงร้าวไม่รู้ว่าเกิดจากบ้านนี้หรือบ้านนู้นแต่แน่นอนบ้านสองหลังต้องรับผิดชอบร่วมกันกับรอยร้าวนี่แน่นอนฉะนั้นถ้าหากว่าทุกบ้านรู้ตัวว่าเราจะเป็นเหตุให้บ้านไหน ต้องกำแพงร้าวก็แก้ไขไม่ให้เกิดรอยร้าวที่กำแพงก็ดีเหมือนกันเพราะมันจะสะเทือนหมดทุกบ้านบ้านนี้ก็เดือดร้อนบ้านที่สองบ้านที่สามก็เดือดร้อนไปด้วย ดังนั้นถ้าหากว่าจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวว่าจะทำให้บ้านใครกำแพงร้าว รีบแก้ไขที่เราก็น่าจะดีเหมือนกัน ขอเป็นข้อคิดกับกำแพงร้าวสักนิดหน่อยขอเจริญพร ในโรงพยาบาลศิริเวชจันทบุรีนะดูแลพระอาจารย์มา ยาวนานเหมือนกันนะสิบกว่าปี นะที่ได้ปฏิบัติธรรมแล้วก็ อบรมพนักงานกันมาเจ้าหน้าที่เราอะนะ เนี่ยพระอาจารย์ว่าเป็นโรงพยาบาลหนึ่งนะที่พระอาจารย์ขอชื่นชมอย่างหนึ่งคือ ไม่ได้ใส่ใจแค่เรื่องของสุขภาพกายของคนที่เข้ามาอย่างเดียวแต่ว่า ของเรามีจัดอบรมเจ้าหน้าที่ค่อนข้างบ่อยเลยนะปีนึงก็ตั้งหลายๆครั้งอะ อืมเพราะจริงๆนะถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่เราอะ สุขภาพจิตไม่ดีความสุขในการทำงานไม่มีเนี่ย มันส่งผลต่อต่อการรักษาคนตั้งเยอะเลยนะ เขามาแล้วเขาก็มีอาจจะมีเรื่องง้องแง้งกันบ้างอะไรบ้างอะไรประมาณนี้แล้วมันทำให้การทำงานมันสะเทือนไปหมดเลยการบริหารก็ยากไปด้วย ธรรมะเนี่ยพระอาจารย์ว่ามันทำให้คน มันทำให้คนมีความสุขกับการทำงาน อ่าแล้วมันก็ทำให้ผู้มาใช้บริการเนี่ยก็พลอยมีความสุขไปด้วย ผลประกอบการอะไรต่างๆมันก็มันก็เกิดผลสำเร็จในตัวของเขาอยู่ใน งานนั้น เนี่ยโยมใช้ศีลนี่เจ็ดสิบนะเนี่ยโยมเจ็ดสิบแล้วนะ
ยังยังไม่ถึงอาจารย์เกือบแล้ว
เกือบแล้วนะเกือบแล้ว หกสิบปลายๆแล้วนะ
เก้าแล้วครับ
หกสิบเก้าแล้ว
ฝ่า
แก่กว่าโยมแม่พระอาจารย์นิดเดียวเองนะแต่ยังยังปั่นจักรยานได้ตั้ง หลายๆสิบกิโลอยู่นะ
ได้ครับได้
ได้ ถือว่าเก่งมากเลย หมายว่าการเป็นการเป็นเจ้าของกิจการ ใหญ่ๆแบบนี้นะโรงพยาบาลที่ต้องดูแลเจ้าหน้าที่ถึง หกเจ็ดร้อย คนเนี่ยมัน เหมือนเป็นพ่อบ้านนะ
ก็ยากพอสมควร
ที่เราที่เราจะต้องรู้รู้เขาหมดทุกคนเลยใช่ไหม
ก็ต้องดูแลกันทุกคนครับ
เนี่ยวัดความดันพระอาจารย์เนี่ยความดันพระอาจารย์ไม่เคยสูงเลยมันออกจะมีต่ำๆด้วยซ้ำ พระอาจารย์ยังนึกถึงว่าความดันเนี่ยคนเรามันก็มีสูงบ้างต่ำบ้างเป็นเป็นบางช่วงบางเวลาใช่ไหม แล้วในการใช้ชีวิตของเรากับการบริหารงานเนี่ย มันก็มีช่วงขึ้นลงบ้างโดยเฉพาะช่วงโควิดโอ้โห บอบช้ำพอสมควรเนาะ
ก็เป็นเป็นด้วย
ตึกใหม่ตึกใหม่เราที่สร้างเนี่ยสร้างช่วงโควิดไหม
อืมยังไม่ได้เปิดครับ ยังไม่ได้สร้างช่วงโควิดแต่ยังไม่ได้เปิด
อ๋อเปิด อ๋อยังไม่ได้เปิด
มาเปิดช่วงหลังโควิด
เนี่ยเวลาพอพระอาจารย์คุยกับพนักงานหรืออบรมเขาเนี่ยพยายามจะพูดว่า บางทีเราบ่นว่าเราเนี่ยเจ็บนะช่วงเนี้ยเรามีเรื่องเดือดร้อนแต่เราก็ให้นึกถึงเจ้าของนะเจ้าของที่เขาเป็นเจ้าของกิจการน่ะ เขาอาจจะต้องยิ่งเจ็บกว่าเราไปด้วยซ้ำอ่ะ งั้นมันก็คือเมื่อถึงข้าวเจ็บมันก็เจ็บไปด้วยกันแหละ
ใช่
ใช่ไหม งั้นถ้าเราทนได้ เราไม่เรียกร้องอะไรมากเกินไป โดยการเอาใจเขามาใส่ใจเราอ่ะมันมันจะอยู่ร่วมกันได้สังคมเรา งั้นก็ต้องนะอนุโมทนานะขอบใจกับโรงพยาบาลสิริเวชจันทบุรีมากเลย ที่ดูแลพระอาจารย์มาเกือบทุกเรื่องเลยจริงๆเขาเป็นโรงพยาบาลเอกชนนะที่เขาต้องเก็บตังค์อ่ะ แต่เขาไม่เคยได้ตังค์จากย่ามพระอาจารย์ไปเลยอ่ะ <laughs> เพราะว่าเขาไม่เอาด้วยพระอาจารย์ให้เท่าไหร่ก็ไม่เอา ซึ่ง นะต้องต้องอนุโมทนาว่าการดูแลสุขภาพพระถ้าพระสุขภาพดีนะพระอาจารย์ก็สัญญาเลยว่าพระอาจารย์จะได้เอากำลังของพระอาจารย์ออกไปช่วยสังคมให้เต็มที่ นะก็ถือว่าเอาร่างกายพระอาจารย์ให้แข็งแรงเพื่อจะได้ ไปทำให้คนอื่นๆแข็งแรงอีกเป็นหลายๆแสนหลายล้านคน เนาะ ก็สัญญาตรงนี้แล้วกันว่าจะทำงานเพื่อศาสนาเต็มที่แล้วกันไม่กินกินนอนนอนอ่ะพระอาจารย์ต้อง <laughs> เป็นพระที่มีเวลานอนกลางวันน้อย <laughs> ต้องออกทำงานเพื่อสังคม นะงั้นก็ขออนุโมทนาบุญนะขอให้มีความสุขความเจริญด้วยกันทุกๆท่าน สาธุ ขอมอบปัจจัยกัณฑ์เทศน์ทั้งหมดนี้คืนให้กับโรงเรียนนะผอ.นำไปเลี้ยงอาหารเด็กให้ที